สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยฮานอยสูตรที่1นะคะ ค่ะ เราก็ทราบผลฮานอยกันแล้วนะคะ ก็สดๆหมาดๆกันเลยนะคะกับเลขฮานอยนะคะ ก็ออกกันที่ นี่ก็ในวันที่26นะคะ ก็ออกกันที่ ข้างบนนะคะ316นะคะ316ข้างล่าง55นะคะ ค่ะ เมื่อตอนเช้านะคะที่แอดลงให้กับเพื่อนๆให้วิ่ง8กับ9ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีในนี้นะคะ ก็ไม่ หลุดนะคะแต่ตัวรองแอดให้เพื่อนๆในที่1 4 5นะคะ จะเห็นตัวรองของแอดนะคะก็คือ1 4 5นะคะ แอดให้เพื่อนๆในสาย1 4 5ตัวรองนะคะส่วนตัววิ่งจะเป็น8กับ9นะคะ ก็ ตัววิ่งเด่นไม่เข้านะคะไปเข้าตัวรองก็คือ1กับ5นะคะก็คือ16กับ55นะคะ ก็เข้าไป ก็มาเข้าที่เลข1นี้นะคะ16ที่แอดให้นะคะแล้วก็มาเข้าตัวรองก็คือ5นะคะ55นะคะ แต่ในคำนวณสูตรของเรา คู่ชุดไม่มีนะคะ แต่มันมีแค่ตัวรองนะคะก็คือ5นะคะเราเข้าที่1 5 1กับ5นะคะ ก็จะมาเข้าที่1กับ5นะคะ ก็ ถือว่าในชุดวิ่ง ของเรายังเข้านะคะใน1กับ5นะคะ แล้วเราก็ถูกกันที่ตัวรองนะคะก็คือ16นะคะ แอดให้เด่น8กับ9ก็ไม่เข้านะคะ ที่แอดตัดชุดให้เพื่อนๆที่1 2 3 4 5 5ชุด6ชุด7ชุดนี้ไม่เข้านะคะในสาย9กับ8นะคะไปเข้าตัวรองคือ1 4 5นะคะ ก็ ถูกไปอีก1งวดนะคะ แอดก็จะมาลงเลขให้กับเพื่อนๆนะคะ คืนนี้เลยนะคะ ตามคำที่เพื่อนๆเขาขอร้องมานะคะ ก็จะมาลงให้กับเพื่อนๆในคืนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงกันเลยนะคะ คืนนี้ เราจะมาคำนวณกันต่อนะคะ เราจะใช้ในสูตรคำนวณนะคะ 0บวก1นะคะ เท่ากับ1นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2เป็น3นะคะ3มาบวกกับ5นะคะก็จะเป็น8ก็จะได้เป็นเลขประมาณนี้นะคะ1 2 3 8 9 0 1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่1นะคะ18 19 10และ11นะคะ คู่ชุดที่2นะคะ28 29 20และ21นะคะ คู่ชุดที่3 38 39 30และ31นะคะ สาย5ของเรานี่หลุดไปแล้วนะคะเนี่ย เราจะมาเล่น เอาวิ่งกันก่อนนะคะ เราจะวิ่งกันที่ เราจะมาวิ่งกันในสาย ข้างบนนะคะ เราจะเอาบนนะคะ เอาเด่นนะคะก็คือเด่นนะคะก็คือ1กับ5นะคะ ส่วนรองนะคะ เราจะเน้นกันที่สาย2นะคะ รอง2นะคะ กับ3นะคะ เราจะเอาในสายเด่นกันก่อนนะคะก็คือ1นะคะ ที่ติด1นะคะก็จะเป็นที่11นะคะ12นะคะ และ13นะคะ ที่ติดรองนะคะก็ลอง วิ่ง1นะคะแล้วก็ลอง2 3เราจะเล่นที่สาย1แล้วทีนี้เราจะมาเล่นในตัวรองนะคะก็จะคือ18นะคะ19และ10นะคะ นี่จะเป็นตัวเด่นนะคะ นี่จะเป็นตัวเด่นนะคะนี่เป็นตัวรองนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ เราเล่นที่สาย2กับสาย3นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นตัวรองกันในอีกสีหนึ่งนะคะ มันจะมากตัวไปไหมคะเนี่ย1 2 3 4 5 6ในสายรองเราจะเล่นกันที่สาย3นะคะ38 39และ0นี่อาจจะไม่มีนะคะเพื่อนๆเรายังไม่ กล้าฟันธงกันที่สาย0นะคะ เราจะเน้นกันไปที่38กับ39นะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่าง1กับ5จะมา1ตัวใช่ไหมคะ แต่ มาทั้งบนและล่างเลยนะคะ1กับ5นะคะ เราก็มาฟันธงวิเคราะห์กันในวันนี้นะคะ แนวนี้นะคะ ผิดถูกขออภัยนะคะเพื่อนๆ แอดก็วิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆ ลักษณะในสูตรนะคะ เราก็มาลงกันเร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มี การเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะก็เลยมาลงให้มันเร็วขึ้นนะคะก็คือลงภาคค่ำเนี่ยค่ะ ภาคเช้าเพื่อนๆก็จะได้มีโอกาสได้ติดตามชมคลิปของแอดนะคะในช่วงเช้าได้นะคะ ช่วงค่ำอย่างค่ำๆเลิกงานมาก็ได้รับชมคลิปของแอดด้วยนะคะ ค่ะขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้กับแอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ และรับชมคลิปของแอดด้วยนะคะกับเลขฮานอยสูตรที่1นะคะ ขอขอบคุณค่ะ